สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงอะไรใหม่ๆในวงการแว่นตาค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ได้ติดตามวงการแว่นตาแบบ worldwide นะคะก็น่าจะเห็นสิ่งนี้มาสักพักประมาณแบบกลางปีที่แล้ว
อืม อือหือ
และในที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะ เขาก็จะมาเปิดตัวในไทยแล้วนั่นก็คือ
Transition Gen S นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนมันมี Transition Gen อะไรบ้างนะครับ
ในอดีตนะคะเขาก็จะมีหลาย gen แต่ว่าล่าสุดอ่ะมันจะเป็น Gen Classic ซึ่งอยู่ประมาณ Gen 6 นะคะ
อือหือ
แล้วก็ Transition Gen 8 ค่ะ ก็อยู่ประมาณแบบกับเรามาประมาณ 3-4 ปีแล้วค่ะพี่แบงค์และล่าสุดนะคะก็คือ
อือหือ
Gen S นั่นเองค่ะ
หรือว่าชื่อเต็มมันคือ Gen S Iconic Gen S มาจากว่า Gen Speed ครับ Gen Style และ Gen Smart ครับ
ก็ตรงตัวเลยนะคะ Gen Speed ค่ะ ก็คือปรับสีได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทั้งเวลาที่เราอยู่ในร่มแล้วออกไปกลางแจ้ง หรือว่าเวลาที่เราอยู่นอกอาคารนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาในที่ร่มค่ะ ตัวนี้ค่ะเขาจะปรับสีได้อย่างรวดเร็วมากกว่าเดิมถึงประมาณ 2.5 เท่าค่ะ
มัน smooth เนาะมันปรับเร็วแล้วปรับ smooth แล้วก็คือไว
ใช
โอเค่แล้วถ้าเป็น Gen Style ล่ะครับ
ก็นี่เลยค่ะ คือเมื่อก่อนนะคะ ตัวของ Transition Gen 8 ค่ะ
อืม
เขาก็จะมีสีให้เลือกประมาณ 7 สีนะคะซึ่งแบ่งเป็น
อืม
3 สี basic และ 4 สี Style Color ค่ะซึ่ง
นะครับ
3 สี basic นะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำ สีเขียวนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลค่ะและ 4 สี
อืม
Style Color นะคะ ก็จะมีสี Emerald Amber Sapphire แล้วก็ Amethyst ค่ะและ
อ่า
Gen S ล่าสุดนะคะ เขาก็เปิดตัวสีใหม่ ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ย Exclusive มาก ๆ เพราะว่าพี่แบงค์นะคะ เป็นหนึ่งใน 10 คนที่ได้ใช้ตัวของ Gen S
แรกๆเนาะ
แรก ๆ ในประเทศไทยค่ะ
แล้ว เดี๋ยวพี่พูดถึง feeling เรื่องของมันเรียกว่า Gen S สี Ruby
อันนี้สไตล์ก่อนแล้วเดี๋ยวใช่สไตล์ก็คือแบบสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้น แล้วก็มีสีสันให้เลือกมากขึ้นเหมาะกับทุกสไตล์ค่ะ
อ่า
และ S ตัวที่ 3 นะคะคือ
Gen Smart
Gen Smart นะคะ ก็ทำให้ทุกคนเห็นภาพแบบ Full HD มากขึ้น ภาพนะคะจะสีใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นนั่นเองค่ะ
แล้วก็สีเนาะสีที่แบงค์เชื่อว่ามันจะมาในปีนี้ สีอะไรครับน้องมี่
สี Ruby ค่ะ
ถ้าเป็นในส่วนของแบบถ้าอยู่ในร่มก็จะเป็นสายแบบนี้
ก็จะเป็นสายแบบนี้
เดี๋ยวน้องมี่ลองช่วยหน่อยครับ
ค่ะ คือตัว Gen S อะค่ะ มีอะไรใหม่ๆ ก็คือ Speed Style Smart
อืม
แล้วก็มีสีใหม่ด้วยกันค่ะ ก็คือสี Ruby ค่ะ
เดี๋ยวลองให้ดูสี
ปรับไวมาก แล้วตอนแรกอะที่แบบว่าเห็นคลิปจากต่างประเทศใช่ไหมคะ ก็เข้าใจว่าสีอะมันจะออกแดงๆ แบบแดงกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
แบบเอ๊ะทำให้ใส่ไม่สบายตาหรือเปล่า อันเนี้ยในมุมมองของคนนอกที่มองเข้าไปนะคะ
อืม
แต่ว่าใส่สบายไหม อันนี้ต้องถามพี่แบงค์เลยว่าใช้งานจริงเป็นยังไง
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตอนแรกๆเราใส่แต่เทาดำมาเนาะแล้วก็ปรับเทาดำแต่พอมาใส่ตัวนี้ตอนแรกคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ลองใช้แล้วเราลองใช้ไปเรื่อยๆแล้วแบงค์ตัดคู่กับในส่วนของมีอาการแพ้แสงอยู่แล้วใช่ไหมครับพอแบงค์ตัดไปปุ๊บใช้ไปอาทิตย์แรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นมิติใหม่
อืม
หนึ่งนะครับเวลาเราเจอแดดใช่ไหมครับมันปรับสีเป็นสี ruby ซึ่งมันช่วยในเรื่องของการลดแสงลงด้วย2ครับที่เบนชอบเลยคือมันเคลียร์สว่างคมชัด3ครับคือเราไม่เคยเห็นหน้าเราใส่สีนี้มาก่อนเนาะแล้วแบบเราแต่งตัวบางทีเราแต่งตัวเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดเสื้อต่างๆเนาะผมว่ามัน
สีสดใส
match แล้วก็มันดูแตกต่าง
ซึ่งต้องบอกว่าในมุมมองของมี่ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่าเห็นพี่แบงค์ใช้อะคือพี่แบงค์เขาก็ใส่เลนส์มาค่อนข้างหลายแบบเลยค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเป็น transition เขาก็ใส่ Gen 8 หรือว่า Gen 8 มาก่อนใช่ไหมคะแล้วพอเขามาเปลี่ยนเป็นตัวนี้สิ่งที่มี่มองเห็นจากแบบ
อีกมุมหนึ่งเนาะ
จากมุมคนนอกที่มองไปรู้สึกว่าตัวนี้เลนส์ค่อนข้างเคลียร์ใสเพราะว่าปกติอะพี่แบงค์ใส่ตัวของสี gray ปรับสีเทาดำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าบริเวณที่พี่แบงค์ใส่แว่นตามันจะติดสีนิดนึงคือมันจะแอบหมอง แต่ว่าพอเป็น Gen S ตัวนี้ค่ะจะรู้สึกว่าหน้าพี่แบงค์อะดูใสดู
มันใส
bright ขึ้นแล้วยิ่งเวลาที่เขานะคะปรับเป็นสี ruby อะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าเอ้ย สีมันน่ารักมากเลยอะแล้วเป็นสีเป็นแบบเป็นอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกว่า ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะกับสีนี้
Iconic Gen S แล้วกันเนาะก็คือเฉดสีครับจาก 7 เป็น 8 สีซึ่ง สีล่าสุดนะครับคือ Gen Ruby ก็คือสี Ruby นั่นเองครับต่อไปครับคืนไวแล้วก็ปรับไวแบบ
ค่ะ
smooth ปรับเมื่อกี้ครับคือปรับแสงได้ค่อนข้างไว
อันเนี้ยพอเมื่อกี้มีใช้ UV ใช่ไหมคะพอเราคุยไปสักพักอะ
มันก็จะค
กลับมาใส่แล้วเร็วมาก
ืนไวมากแล้วก็ปรับสีเคลือบบนผิวเลนส์ที่ smooth มากขึ้นแล้วก็จุดเด่นของเขานะครับก็คือค่าสายตาที่มี index ไม่ว่าจะค่าสายตาเยอะสายตาน้อยไม่ได้มีผลนะครับกับการปรับสีเมื่อก่อนนะเลนนะครับเขาจะมีผลต่อการปรับสีเช่นสายตาเยอะๆจะปรับสีช้าใช่จะจางๆจะชัดแต่เดี๋ยวนี้ครับคือ
จะปรับจาง
Gen S นี่คือบอกเลยว่าไม่มีการเหมือนกับสายตาเยอะแค่ไหนก็ปรับเท่ากันนะครับแล้วมีผลวิจัยรองรับด้วยนะ
ค่ะก็สำหรับตัวของ Transition Gen S นะคะมีด้วยกันทั้ง3สาขานะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพบางนา กรุงเทพราชพฤกษ์สมุทรปราการแพร่กษาและออนไลน์ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ